สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้มาพบกับเกม RFS Real Flight Simulator Pro นะฮะ อ่าวันนี้ผมเติมแบบ Pro มาแล้วในราคา หนึ่งร้อยสิบเก้า บาทนะ ขออภัยหลังจากที่ห่างหายการทำคลิปไปนานๆ น่าจะร่วมเกือบเกือบสอง เดือนแล้วนะฮะ ต้องขออภัยด้วยนะฮะ วันนี้เรามาเปิดด้วยการรีวิวเกมแบบย้อนหลังนะฮะ อ่าผมจะจะทำให้ละเอียดนิดนึงก็คือเป็นตัวรีวิวในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสองจุดห้า นะคะ แล้วก็ ในส่วนของเวอร์ชัน หนึ่งจุดสองจุดหก และเวอร์ชัน หนึ่งจุดสองจุดเจ็ด ผมจะรีวิวให้ในอีกคลิปถัดไปหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวจะไม่รู้เรื่องตอนแรกก็จะรวมไว้ด้วยกันหมดเลยนะฮะ นะครับ อันนี้สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสองจุดห้า นะฮะ อันนี้มันอัปเดตเมื่อวันที่ สิบแปด เดือนหนึ่งนะปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะก็คือเมื่อประมาณต้นปีเดือนมกรานะฮะกลางเดือนมกรานะฮะ มาเพิ่มขึ้นมาครับ New Aircraft นะ เอฟ เอ สิบแปด อี Super Hornet นะฮะ แล้วก็มี New Sonic Boom Audio นะฮะใน เอฟ เอ สิบแปด อี และ Concorde นะฮะ แล้วก็มีเสียงใหม่ใน เอ็ม ดี สิบเอ็ด เอ็ม ดี สิบเอ็ด เอฟ Embraer หนึ่งเก้าศูนย์ นะฮะ Bombardier ซี อาร์ เจ เก้าร้อย นะฮะ แล้วก็ British Aerospace System หนึ่งสี่หกขีดสามร้อย นะฮะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันเลย นะ นี่อยู่ตรงนี้นะฮะ Boeing F ทับ A ขีดสิบแปด E Super Hornet นะฮะ เครื่องบินลำนี้เป็นเครื่องบินรบนะฮะ อืม จุ Max Passenger ที่ศูนย์เลยนะฮะ เพราะว่าเหมือนนักบินนั่งได้แค่คนเดียวนะฮะ แล้วก็ Max Flight Time Estimate นะ บินได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีนะฮะ อ่า ก็อันนี้เป็นเครื่องบินลำใหม่นะท่านผู้ชมน่าจะคุ้นเคยนะในพวกเกี่ยวกับเวลาเราไป ดูพวกเครื่องบินรบนะ หน้าตาจะแบบนี้เลยนะฮะ ก็คือวันนี้มันก็เป็นเครื่องบินรบนั่นแหละฮะ แต่ผลิตโดยทางค่าย Boeing นะฮะ เป็นเครื่องบินที่เพิ่มขึ้นมาใหม่ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสองจุดห้า นะฮะ อันนี้ก็จะมีลายให้เลือกหลากหลายลายนะฮะ แต่ผมขอเลือกเป็นลาย ลายไหนดีลาย ลายนี้แล้วกันนะฮะ อ่า Swiss Air Force ห้าศูนย์หนึ่งสี่ นะฮะ ไป เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะฮะ อันนี้เราขึ้นจากสนามบินสุวรรณภูมินะฮะ เดี๋ยวจะมีแต่แค่ขึ้นอย่างเดียวเนาะท่านผู้ชม เพราะว่ามันลงได้ง่ายอยู่แล้ว นะ เดี๋ยวเราไปเริ่มจากตัวเกตก็เลยพาไปดูเครื่องบิน นะฮะ อันนี้มาแล้วในตัวสนามบินสุวรรณภูมินะฮะ ก็ตอนนี้เราอยู่ที่เกต A เท่าไหร่นี้ ศูนย์ เอ สี่ศูนย์หนึ่ง นะฮะ ขออภัยด้วยนะฮะ เราต้องไปขึ้นที่รันเวย์ สิบเก้า แอล นะฮะ ก็อันนี้เป็นเครื่องบินรบเลยนะฮะ น่ะ ประมาณนี้ท่านผู้ชม หน้าตาแบบนี้เลย นี่ภายในเป็นเครื่องบินใหม่นะ เป็น อืม ให้ความรู้สึกเหมือนเราแบบเป็นนักบินรบนะฮะ อ่า เดี๋ยวผมเปิด Ground Power Unit ก่อนนะ เพื่อให้ท่านผู้ชมได้ดูหน้าจอ นี่ท่านผู้ชม มันก็จะมี ก็เหมือนเครื่องบินทั่วไปครับ มีเรดาร์แล้วก็มีตัว คล้ายๆเป็นตัววัดความเอียงของเครื่องบินนะฮะ อ่า ประมาณนี้เนาะ อันนี้มีคันโยก อ่า ขออภัยนะ คันโยกก็ขยับได้ท่านผู้ชมนี่เห็นไหมโยกไปโยกมา แล้ววันนี้ก็จะเป็นคันเร่ง เร่งได้ปกตินะฮะ อ่า ประมาณนี้ท่านผู้ชม คือโอเคเลยอ่ะ เป็นเครื่องบินที่สวยอ่ะ ผมว่านะ สวยเลย ทำได้ ทำได้ ทำได้โอเคมาก กับเกมตอนนี้ฮะ เดี๋ยวผมบินขึ้นแล้วผมจะทำให้ดูเรื่อง Sonic Sound Boom นะฮะ นี่ผมขอทำการ Start โหลดน้ำมันสักครู่นะฮะ ไอ้ Canopy นี่อ่านผิดขออภัยนะ มันก็คือไอ้ส่วนที่กำลังจะเปิดขึ้นจากตัวผมจากหัวขึ้นไปเลยนะฮะเนี่ย ก็คือไอ้เนี่ยนะฮะที่มันเปิดขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ ให้นักบินไปคอยลงนะฮะ ไว้คอยแบบว่าเข้าไปในห้องนักบินอะไรเงี้ยครับ นะ ตอนนี้มันก็เปิดอยู่เนาะท่านผู้ชม แต่เราโหลด cargo cargo สักพันนะวะ น้ำมันเราเอาไปสักเก้าสักเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบนะท่านผู้ชม เพราะว่ามันค่อนข้างใช้น้ำมันเยอะนะ ไอ้เครื่องบินลำนี้ต้องเติมน้ำมันให้เยอะนิดหนึ่งนะ เพราะว่ามันเผาผลาญเชื้อเพลิงค่อนข้างเยอะนะฮะท่านผู้ชม นะ เราเปิดไฟกันนะฮะ เปิดปลายสไลด์นะฮะ เปิด โอเค แค่นี้ก่อนนะฮะ เสร็จแล้วเราก็ปิดตรงนี้ฮะ นี่แล้วมันก็จะค่อยๆปิดกลับลงมาให้เรานะฮะ อ่า แล้วก็เรียกรถคาร์โก้กับรถน้ำมันกลับนะฮะ แล้วติดต่อหอบังคับการกันนะฮะ
Ground. Good day.
Good day, go ahead.
At parking. Information. Kilo, read to copy.
Departure runway one nine left, four thousand feet. Contact when ready to start.
Departure runway one nine left, four thousand feet, when ready to start.
Readback is correct.
ครับ เมื่อทำการ clearance กับทาง หอบังคับการเสร็จแล้วนะครับ
Request taxi.
แล้วก็ดำเนินการในส่วนของเมื่อกี้ที่ผมได้ทำไประหว่างการ
Tango Romeo six zero seven.
clearance ก็คือการ เปิด
Taxi to holding point runway one nine left.
เอ พี ยู นะฮะ เออเราก็ต่อด้วยการกด Start Up นะฮะ
Ground, request startup.
Startup approved. Report when ready to taxi.
Startup approved. Call you back when ready to taxi.
ครับ เมื่อเรา request start up นะครับ ก็เหมือนเป็นการเราก็ขอขออนุญาตที่จะเปิดเครื่องยนต์นะฮะ พอติดต่อเสร็จปุ๊บแล้วเราก็เปิดที่ตัว beacon light เป็นไฟสัญญาณสีแดงก่อนนะฮะ แล้วก็ start เครื่องยนต์ทั้งสองเครื่องนะฮะ อ่าก็คือที่เปิดไฟนี่ก็ไฟสีแดงที่มันกำลังกระพริบอยู่ตอนนี้นะครับ ที่กระพริบอยู่นะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไฟสีแดงที่ที่ติดค้างนะท่านผู้ชมไฟสีแดงที่กระพริบนะฮะตัว beacon light นะพอเครื่องยนต์เรียบร้อยแล้วก็ทำการ request pushback นะฮะ
Ground, request pushback.
Pushback approved at own discretion.
อ่าแล้วก็ติดต่อเพื่อ pushback นะฮะนี่ท่านผู้ชม สวยท่านผู้ชมคือลงตัวมากเป็นเครื่องบินส่งเครื่องบินรบนะท่านผู้ชม ประมาณนั้นนะอ่าอย่างนี้ก็ขยับแผนหางซ้ายขวา ขยับขึ้นขยับลงนี่ฮะถอยเครื่องแป๊บท่านผู้ชมนะอ่ากด park brake เพื่อพอแล้วแล้วเราก็ request taxi ครับ
Ground, request taxi.
Taxi to holding point runway one nine left.
Roger. Taxi to holding point runway one nine left.
อ่า request taxi เสร็จแล้วปุ๊บเราก็ปิด เอ พี ยู นะฮะ แล้วก็เปิด ไอ นะฮะ เปิด ไอ เสร็จปุ๊บแล้วก็เปิด taxi light นะฮะ อ่าโอเค แล้วก็ไล่เช็คความเรียบร้อยทุกอย่าง น้ำมันตอนนี้อยู่ที่ แปดสิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะ กาง flap รอเลยครับ flap ที่ประมาณ หนึ่ง บวกนะครับ ตามใน checklist นะฮะ ตามใน checklist นะนี่ฮะ take off flap หนึ่ง บวก หรือว่า slash ก็คือ สอง แล้ว หนึ่ง บวก F ก็ได้ หรือว่า สอง ก็ได้นะฮะ โอเคฮะ ไปเรา run เครื่องกันเลย อันนี้ต้องคอยควบคุมความเร็วนิดนึงนะครับ เพราะว่าเครื่องบินมันมีขนาดเล็กครับ ถ้าเราบินเร็วเกินไปมันก็จะเราเพิ่มกำลังเครื่องยนต์มากเกินไปเครื่องก็จะเคลื่อนที่เร็วเกินไปนะฮะในระหว่างการแท็กซี่นะฮะเราใช้ประมาณสัก สิบสองเปอร์เซ็นต์ สัก สิบเปอร์เซ็นต์ ผมว่าน่ากำลังโอเคนะฮะกำลังคุมได้นี่ท่านผู้ชมนี่เราจะเห็นนะมีเหมือนนักบินนั่งอยู่ข้างในนะฮะเป็นนักบินนั่งอยู่นะฮะ อืม ประมาณนี้ท่านผู้ชม นะ สวยเลย นะท่านผู้ชมนะ ไอ้ที่เห็นเป็นบานๆนี่ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมซูมให้ดูเนี่ยเห็นไหมที่มันเป็น สี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆเนี่ยนี่มันคือกระจกเอาไว้มองข้างหลังนะท่านผู้ชมนะเห็นไหมมันจะสะท้อนไปข้างหลังได้ นะ
Ground, Charlie Alpha one zero nine six, good day.
แล้วก็แท็กซี่ไปตาม ไปที่รันเวย์สิบเก้า
Charlie Alpha
แอล นะฮะเพื่อที่จะ
zero nine six, you are cleared to Zulu Sierra Papa Delta via Alpha Lima Bravo Oscar one Juliet four thousand feet.
take off นะ ฮะ
Contact when ready to start.
ในตรงนี้ก็เป็น Active Flight Plan นะฮะ
Cleared to Zulu Sierra Papa Delta via Alpha Lima Bravo Oscar one Juliet four thousand feet.
คือมัน สามารถตั้งได้แต่ผม ยังไม่ค่อย ชำนาญในการ ตั้งเท่าไหร่นะ ฮะเดี๋ยวถ้าผมพอ
When ready to start.
ทำได้แล้วผมจะมา บอกนะฮะ
Charlie Alpha one zero nine six, read back is correct. Whiskey Echo one three one, ground, landed at zero zero, report runway vacated. Ground, Whiskey Echo one three one, runway vacated. Request taxi to gate.
ไหนเราก็กำลังแท็กซี่มา
Whiskey Echo one three one, continue taxi to gate.
เรื่อยๆนะฮะ อันนี้ก็เป็นรูปร่างของสนามบินสุวรรณภูมิเรานะฮะ
Wilco.
ประมาณนี้
Ground, Charlie Alpha one zero nine six, request startup. Charlie Alpha one zero nine six, startup approved.
ตัวสปอยเลอร์หรือ ว่า air brake ของเครื่องบินตัวนี้จะอยู่ตรง
Report when ready to taxi.
ส่วน ท้ายนะฮะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู
Wilco.
นี่อยู่ตรงนี้นะฮะ
Request taxi. Charlie Alpha one zero nine six, taxi to holding point runway one nine left.
นี่ประมาณนี้นะฮะ น่า อย่างนี้นะฮะ ท่านผู้ชมเราก็แท็กซี่เรื่อยความเร็วเริ่มเร็วเกินแล้วก็ผ่อนนิดนึงนะท่านผู้ชม ที่เห็นทางด้านขวามือของเรานั้นเป็นเครื่องบินการบินไทยนะฮะ น่าจะเป็น Boeing ขออภัยฮะ น่าจะเป็น อ่า Airbus นะฮะ Airbus เอ สามสองศูนย์ ขีดสองร้อย นะฮะ อ่า สายการบินไทยสมายนะฮะ ระหว่างนี้ก็แท็กซี่ไปเรื่อยๆนะผู้ชมนะครับ ระหว่างเลี้ยวโค้งก็เห็นไหมท่านผู้ชมมันจะเอียงนิดนึงอ้าย <laughs> ขออภัยครับ มันเร็วนิดนึงนะฮะ เครื่องมันค่อนข้างเล็ก ไม่เป็นไรท่านผู้ชม แก้ได้ ฮะ ในส่วนของท่านผู้ชมที่สอบถามมันเข้ามาเยอะนะครับ ในเรื่องของปัญหาของการแก้ อาการแหลกหรืออาการหลุดจากเกมนะฮะ คือผมต้องขอแจ้ง ก่อนว่าเออผมไม่มี ปัญหาในส่วนนี้นะฮะ ผมก็พยายามที่จะปรึกษา คนรอบๆตัวผมหรือหาข้อมูลมานะฮะว่ามันเกิดจากอะไรนะฮะ ก็ได้ได้คำตอบมาว่าให้ให้ลองเช็คสเปคของเครื่องดูฮะ และสาเหตุที่แบบว่าบางทีเราเล่นอยู่ครึ่งทางแล้ว ดับนะฮะ เพราะว่ามันจะมีการโหลดกราฟิกผมอาจผมมองว่ามันอาจจะพื้นที่ของแรมอาจจะน้อยน้อยจนเกินไป หรือพื้นที่จัดเก็บข้อมูลอาจจะมีพื้นที่ว่างไม่เพียงพอนะ พอว่างไม่พอมันก็เลย เด้งหลุดออกนะฮะ ให้ลองท่านผู้ชมให้ลองปรับ กราฟิกให้เป็น low ดูก็ได้นะครับ มันจะได้ไม่ค่อยกินพื้นที่ของ แรมเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็ลองไปเช็คในตัวของหน่วยความจำนะฮะ แล้วก็เช็คแรมให้มีพื้นที่ว่างเพียงพอนะฮะ เพื่อไม่ให้เกมหลุดนะฮะ น่า ด้านซ้ายเราก็คือสนามบินสุวรรณภูมินะฮะ อ่า ถ้าใครอยากให้ไปสนามบินที่ไหนเดี๋ยวจะ บอกมาได้ในคอมเมนต์เลยนะฮะ ด้านล่างเดี๋ยวผมจะนำทุกท่านไปเองเลยนะฮะ ทริปหน้าน่าจะไปที่สนามบินแพร่นะฮะ รู้สึกว่ามี ท่านผู้ชมได้ขอไว้หนึ่งท่านนะ ให้บินไปที่สนามบินแพร่นะฮะ เดี๋ยวผมจะจัดการทำให้เลยนะฮะ บินไปเที่ยวที่จังหวัดแพร่กันครับ น่ามีเครื่องกำลัง take off พอดีนะท่านผู้ชม ค่อนข้างไกลนะท่านผู้ชมแท็กซี่ เราเลี้ยวรอเลยแล้วกันท่านผู้ชม เพราะว่าเดี๋ยวมันเอียงอีก ต้องค่อยๆเลี้ยวแบ่งเบาเบามือนิดนึงท่านผู้ชม นะ ไม่งั้นเดี๋ยวมัน มันเอียงเอียงเอียงจนเดี๋ยวคว่ำอีก เพราะว่าเครื่องบินมันเล็กนะฮะ ครับ แล้วก็ในส่วนของท่านผู้ชมที่อยากจะให้ทำในคลิปแบบ เอ่อ ตั้งแต่เครื่องบินออกจาก gate แล้วก็ take off ลงไปที่ อ่า สนามบินแล้วก็เข้าไป gate แล้วส่งผู้โดยสารนะ เดี๋ยวผมจะดำเนินการทำให้นะฮะ จะรีวิวเป็นในส่วนของตัวโปรนะฮะ แบบ แบบ แบบเต็มรูปแบบเลยนะฮะ
Echo Yankee four zero six ground.
ไม่ว่าจะเป็นการติดต่อกับ หอบังคับการการ
Landed at zero five. Report runway vacated.
พูดระหว่าง เอ่อ พูดในห้องผู้โดยสารแล้วว่านักบินพูดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
Ground. Echo Yankee four zero six runway vacated.
เดี๋ยวจะ รีวิวให้ ละเอียดในคลิปเดียวเลย นะฮะคลิปตัวเดียวเลยนะฮะ
Request taxi to gate. Echo Yankee four zero six.
อาจจะเป็นใน อีก หนึ่งถึงสอง คลิปถัดไปนะฮะ
Continue taxi to gate.
โอเค ตอนนี้ผมก็กำลังแท็กซี่ไปที่
Wilco.
รันเวย์ สิบเก้า แอล นะฮะ นี่ก็หน้าตาในห้องนักบินนะฮะ เราจะไปดูมุมอื่นบ้าง ผมจะ โอ้ย มองไม่เห็นเลย นะอ่า เลี้ยวท่านผู้ชม ความเร็วที่ สิบ กว่าน็อตไม่เกิน ยี่สิบ น็อต ผมว่ากำลังโอเคกับเครื่องบินลำนี้นะฮะ เครื่องบินใหม่อ่า ท่านผู้ชม เราก็มาถึงรันเวย์ สิบเก้า แอล เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็เบาเครื่องยนต์นะฮะอืม เดี๋ยวรอให้มันหยุดนะฮะ โอเค มันกำลังจะหยุดแล้วฮะ อ่า ติดต่อ Tower นะฮะ ติดต่อหอบังคับการนะฮะ
Ground, holding point runway, one nine left.
Contact tower on one one eight decimal two zero zero.
Roger. Contact tower on one one eight decimal two zero zero.
ครับ มันก็จะบอกให้เราติดต่อที่คลื่น หนึ่งหนึ่งแปดจุดสองศูนย์ศูนย์ นะฮะ เราก็กด back off ไปนะฮะ แล้วก็ไปติดต่อที่ Tower ในตัวนี้นะฮะ ที่ผมกำลังกดอยู่ อ่า แล้วก็ departure ฮะ
Tower, good day. Holding point runway, one nine left, ready for departure.
Wind two three one degrees, one knots. Clear for takeoff runway one nine left. Report leaving three thousand feet.
Clear for takeoff runway, one nine left, call you back passing three thousand feet.
อืม เรียบร้อยนะฮะ อ่า แล้วก็ทดสอบอีกทีนะฮะ แล้วก็เปิดไฟ landing นะ เมื่อเราอยู่ที่ runway cockpit แล้วก็ดันไปที่ บี สอง นะฮะ ทุกอย่างโอเคนะฮะ เรียบร้อยหมดฮะ น่านะ กลับไปเลย ในส่วนของเครื่องบินลำนี้ก็จะมี reheat ด้วยนะท่านผู้ชม reheat ที่เป็นตัวยิงจุดระเบิดนะฮะ เป็นตัวยิง อ่า เพิ่มกำลังเครื่องยนต์นะฮะ แต่ถึงรันเวย์แล้วผมจะทำให้ดูนะฮะ อ่าท่านผู้ชม อ่าเมื่อตัวเครื่องความดันเครื่องยนต์เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเมื่อไหร่ reheat ก็จะให้กดได้นะฮะ แล้วก็กดเลย อ่ะ อ่ากำลังไปแล้วท่านผู้ชม ความเร็วสักประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ น็อต แล้วก็เริ่มเอาเครื่องขึ้นได้แล้วฮะ จะค่อยๆค่อยๆขึ้นนิดนึงนะ ไม่งั้นมันจะดีดท่านผู้ชม เนี่ยมันจะค่อนข้างค่อนข้างสะบัดเลย สะบัดแรงมาก เราต้องคุมเครื่องให้ให้อยู่ ระหว่างนี้ก็เปิด autopilot นะฮะ เพื่อรักษาระดับเครื่อง แล้วปิดแฟบนะฮะ ความเร็วถึงแล้วนะฮะ แล้วก็กางเกียร์ฮะ อ่า แล้วก็ค่อยๆไต่ความสูงขึ้นไปนะฮะ นี่ท่านผู้ชม ผมเร่งความเร็วขึ้นสูงสุดเลยนะ ขับด้วยมือฮะท่านผู้ชม นะท่านผู้ชม ขับค่อนข้างยากท่านผู้ชม ต้องนิ่งๆเลยความเร็วอัพ ห้าร้อย ขึ้นไปนะฮะ เดี๋ยวอีกสักพักจะได้ยินเสียง Sonic Sound Boom นะฮะ ยังไม่มีนะท่านผู้ชมบางทีมันก็ไม่ดังนะท่านผู้ชมบางทีมัน รวนๆนะฮะ ผมจะเบาเครื่องยนต์แล้วก็ ลองทำให้ท่านผู้ชมดูใหม่นะเสียง Sonic Sound Boom แต่ขออนุญาตวกกลับ นี่ เฟี้ยวเลยเครื่องบินรบนะฮะ เปิดสปอยเลอร์ช่วยนิดนึงนะฮะเพื่อให้ความเร็วมันต่ำๆนะผมจะยิง Sonic Boom ให้ดูนะฮะ นี่ผมจะไม่ได้บินตาม map นะจะเน้นบังคับด้วยมือนะฮะเพราะว่าบินตาม map ก็จะค่อนข้างลำบากนิดนึงนะฮะ ท่านผู้ชม ผมยิงนะ นี่นะฮะ ก็กำลังค่อยๆเคลื่อนไปนะเคลื่อน ความเร็ว สี่ร้อยสี่ สี่ร้อยห้าสิบ หกสิบ น็อตแล้วนะฮะ อ่า เมื่อกี้เป็นเสียงดังบุ้มนะฮะ ก็คือเป็นเสียง Sonic Sound Boom นะฮะ คือเครื่องบินบินทะลุผ่านกำแพงเสียงนะฮะ จะทำให้เกิด เสียงคลื่นกระแทกนะฮะ อ่า ก็ประมาณนี้นะ เสียง Sonic Sound Boom อืม ก็เบาก่อนนะฮะ พาผู้ชมไปสัมผัสกับความหวาดเสียวนะผู้ชม
Full establish runway one nine right.
นะ ยินดีต้อนรับสู่ เค ซี่ Pilot นะฮะ
Whiskey Echo two zero
นักบินบ้า
wind two two seven degrees two knots. Clear to land runway one nine right.
อาจจะคลิปนี้อาจจะแผลงๆนิดนึงนะ เป็นการบินโฉบเฉี่ยว
Clear to land runway one nine right.
บินม้วนนะฮะ ม้วนตัว ต้องดูในมุม ภายนอกนี้นะฮะ สักครู่นะฮะ อ่า มุมนี้ นี่ท่านผู้ชมมันสามารถเล่น เล่นท่าได้หมดเลยท่านผู้ชม บางที อืม ท่านผู้ชม ตอนนี้มันเตือน over speed แล้ว ผมเบาสักครู่ ตอนนี้อยู่ที่ความเร็ว หนึ่งพัน สิบสี่ น็อตนะฮะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมมัน มันบินเร็วมาก นะ เร็วเลยท่านผู้ชม นี่ ม้วนได้ด้วยท่านผู้ชม เพราะบินด้วยความเร็วที่สูงมากๆนะท่านผู้ชม เป็นสิ่งที่น่าสนใจเลยสำหรับคนที่อยาก เล่นนะฮะก็คือ เกมมัน พัฒนาไปเยอะเลยนะท่านผู้ชม นี่ควงสว่านได้ด้วย นี่ท่านผู้ชม โอ้โหเมื่อกี้หวาดเสียวมาก นะ นักบินน่าจะน็อกแล้วท่านผู้ชม เพราะ <laughs> ความเป็นจริงนะเล่นขนาดนี้ มันลองไปอยู่ข้างในเครื่องสัมผัสกับ ความเสียวดูว่าเป็นยังไง นี่ผมลองควงสว่านมาอยู่ในเครื่องแล้วท่านผู้ชมอืม โอ้โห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 ท่านผู้ชม สุดจริงอ่ะ อืม เป็น นี่ท่านผู้ชมโอ้โหหวาดเสียวมากอือ ความหวาดเสียวดีๆท่านผู้ชม นะมีอ้วกกันบ้างแหละ ถ้าได้นั่งจริงๆนะ อืมท่านผู้ชม การอัปเดตที่ฮือฮาท่านผู้ชมคือแหวกแนวออกไปจากเดิมนะท่านผู้ชม บินลงโฉบสนามบินสักนิดหนึ่งนะท่านผู้ชม ม้วนท่านผู้ชม อ่าม้วนสามร้อยหกสิบองศา อืม ก็ประมาณนี้ท่านผู้ชมนะ ไว้เล่นผัดแผลงได้นะท่านผู้ชม อ่าผมจะผมจะเริ่มเอานำเครื่องลงจอดแล้วแต่ผมจะไม่ได้ติดต่อหอบังคับการเพื่อลงจอดนะเพราะว่าลงจอดแบบ ลงเองนะฮะ อ่าชะลอความเร็วก่อนนะท่านผู้ชมเดี๋ยวลงนี่แหละนะรันเวย์อยู่ข้างหน้า เครื่องพวกนี้บังคับค่อนข้างยากเพราะว่ามันบินด้วยความเร็วสูงนะฮะ เอาเราเปิด โอเคพร้อมลงจอดนะท่านผู้ชม สองร้อยเก้าสิบวันนั้นเราเริ่มกางล้อได้แล้วนะฮะ เราเปิดสปอยเลอร์ช่วยไว้ก่อนนะ แล้วเราเปิด flap ด้วย flap full นะท่านผู้ชมอ่าเอาสปอยเลอร์ขึ้นนะฮะ เปิด flap full ช่วยแล้ว นะท่านผู้ชม เดี๋ยวลองแลนดู ผมบินต่ำมากเลย อืม โอเคท่านผู้ชม กดเบรกนะ เบรกที่ประมาณสองนะท่านผู้ชม แล้วก็ใช้รัดช่วยควบคุมเครื่องนะ มันจะเอียง โอเค ได้อยู่ท่านผู้ชม อืม ทำได้ดีเลย ลงจอด ลงจอดค่อนข้างยากท่านผู้ชม เราจะใช้เวลานี้ต้องใจเย็นๆนิดนึงนะฮะ อ่า แต่เบรกไว้นะ ผมหลบเข้าในอ่ะ
Will establish runway one nine right. Echo Kilo nine two two eight wind
อืม เราก็ได้ลงจอดมาถึง แล้วท่านผู้ชม
two two six degrees
นะ สนาม บินสุวรรณภูมิ
one knots. Clear to land runway one nine right.
หลังจากที่ไป บินอ้วกแตกกันเมื่อกี้นะฮะ อ่า
Clear to land runway one nine right.
อ๋อ เดี๋ยวนี้ก็เป็นในส่วนของอัปเดตใหม่ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสองจุดห้า นะครับ อ่า แล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะฮะ เดี๋ยวถ้าคลิปอัปเดตหน้าผมจะทยอยลงให้นะฮะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ